วันนี้จะพาทุกคนไปเดินเล่นในอิสตันบูลนะคะ แถวๆนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดบาซ่ามาร์เก็ตนะคะ ทุกคนที่อิสตันบูลค่ะ ในตลาดนี้มีร้านค้าขายของ สี่พัน กว่าร้านเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีขายพวกเพชรพลอยทองคำอะไรแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้า แล้วก็รองเท้ามีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีของแท้นะคะ มีแต่ของก๊อปปี้นะคะ ทุกคน ตั๊กก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมากนะคะ ไปเดินเล่นเดินเที่ยวเฉยๆนะคะ ทุกคน ซื้อเป็นของฝากได้อยู่นะคะ ทุกคน จากนั้นตั๊กก็เดินออกมาด้านหลังหรือด้านข้างไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มาเห็นด้านหลังของอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ ลืมชื่อแล้ว สีน้ำเงินอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ทุกคนก็จะมาให้อาหารนกนะคะ แกะข้าวโพดให้นกกินนะคะ ทุกคน วิวด้านหลังเขาสวยมากๆเลย ตั๊กเพิ่งเห็นนะคะ เพิ่งเห็นในวิดีโอนี้แหละ ถ้าได้ไปอิสตันบูลไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ ทุกคนเที่ยวแค่ในอิสตันบูลเดินสามวันก็ยังไม่ทั่วเลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วก็มันเป็นทางเดินนะคะ ทุกคนเดินช้อปปิ้งเป็นร้านค้าตามถนนนะคะ จากนั้นเราก็มากินสเต็กค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ ตักไปบ้านอื่นตักกินอาหารบ้านเขาไม่ได้ตักก็จะสั่งสเต็กแล้วก็มีข้าวเหมือนที่ไทยนะคะ ทุกคนเป็นสเต็กเนื้อนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มันก็จะเป็นตึกแบบนี้แล้วก็มีร้านค้าด้านล่างแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน มีดไม่ค่อยจะคมเลยนะคะ ทุกคนดู skill การหั่นของตักนะคะทำให้โต๊ะ <laughs> โต๊ะจะล้มอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แก้วใส่โค้กหรูหราหมาเห่ามาก ในเดือนนี้ตักก็จะเดินทางไปที่ประเทศตุรกีนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ห่างจากที่แผ่นดินไหวอยู่นะคะ ห่างอยู่คนละภาคนะคะ ทุกคน อันนี้ตักจะไปอิสตันบูลกับบูซานะคะ แต่ที่เกิดแผ่นดินไหวน่าจะอยู่แถวแถวซีเรียนะคะ ทุกคน ก็ไกลอยู่ ทุกคนเห็นฝ้ายผูกแขนที่ข้อมือตักไหมคะ อันนี้จะเป็นคุณย่าผูกให้ก่อนเดินทางไปตุรกีนะคะ ทุกคน แล้วก็พอวันเดินทางนะคะ คุณย่าก็ได้ป่วยหนักนะคะ ทุกคน ตักกลับมาได้สามวันนะคะ คุณย่าก็เสียชีวิตนะคะ ทุกคน อุ้ยทำไมตักจะร้องไห้ เปลี่ยนเรื่องพูดนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมที่มันจะเป็นตึกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ไม่ได้มีบ้านเป็นหลังเป็นหลัง เพราะฉะนั้นเวลาเกิดแผ่นดินไหวมันก็เลยแบบถล่มหลายตึกนะคะ พันสองพันกว่าตึกเลยนะคะ ทุกคน แล้วบ้านคนที่นั่นนะคะ เขาก็จะอยู่เป็นห้องอยู่บนตึกแบบนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดตึกพังก็คือไม่มีที่อยู่เลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนดูในข่าวนะคะ ทุกคนเขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างนี้ เขาอยู่เขาก็เรียกว่าเป็นบ้านนะคะ ทุกคน